ท่านนายกครับตั้งแต่มีโควิดมานี่ท่านหนักใจขนาดไหนครับ
เป็นความหนักใจที่สุดในชีวิตของผมเองด้วย
หนักใจเรื่องอะไรครับ
ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคน กับปกป้องการทำมาหากิน
แล้วท่านนายกเลือกอะไรฮะ
ผมเลือกที่จะไม่ยอมให้มันมาพรากเอาชีวิตของพี่น้องคนไทยไป
นี่เลือกตามอะไรฮะ
ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยมของเรา
แล้วที่ผ่านมาประชาชนเป็นยังไงท่านรู้บ้างไหมฮะ
อดทนเจอกับความยากลำบาก
ปอนเองก็ลำบาก
สูญเสียรายได้
มีแต่รายจ่าย
สูญเสียเงินเก็บ
มันไม่มีตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นนายกละ
ธุรกิจพัง
อ่ะ แล้ววันนี้เป็นไง
วันนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก
เรื่องอะไรครับ
ในการปกป้องรักษาชีวิตของประชาชน
ปรบมือ แล้ววันนี้ท่านอยากจะประกาศอะไรฮะ
วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ
ประกาศว่า
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัว
แล้วพวกร้านเหล้าสถานบันเทิงนี่เปิดได้วันไหนฮะ
ภายในวันที่หนึ่งธันวาคม
แล้วมันไม่เสี่ยงเหรอท่าน
ผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยง
แต่คงต้องขอลอง
แล้ววัคซีนเรามีพอเหรอ
การรับส่งมอบวัคซีนของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึงสามเท่า
ถือว่าประสบความสำเร็จไหม
เราประสบความสำเร็จอย่างมาก
มากขนาดไหนฮะ
จนถึงขั้นที่ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งในสิบประเทศที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลก
นี่เราฉีดเวลากี่โดสเนี่ย
เจ็ดแสนโดสต่อวัน
หู
และในบางวันเราฉีดวัคซีนได้มากเกินกว่าหนึ่งล้านโดสก็มี
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัคซีนอะไรฮะ
วัคซีนซีโนแวค
ตามนั้นครับ